โอ้ยต้องซื้อหวยแล้วแหละเงี้ยมาให้เห็น
โอ้ยซื้อกันทั้งไลฟ์แล้วเนี่ยหวยอ่ะ
ตัวเริ่มเดี๋ยวขอมามีโฟกัสก่อน
ปกติมันจะอยู่บางทีมันก็อยู่
โอ้ยน้องพีแล้วมันมี
นุ้ยออกไปจับเร็ว
กล้องพ่อก็ดี
พี่นุ้ยจับได้เปล่า
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันกัด
นุ้ยกล้าจับไหม
ตัวใหญ่มาก
ไม่กล้า
ไม่ได้ไม่ถึงอ่ะไม่ได้ไม่ถึงขึ้นมาตรงนี้สิพี่
เอา พี่ เจมส์ช่วยพี่เจมส์ช่วย
ธี พี่ธีดูมันตัวใหญ่แค่ไหน
อยู่เห็นปะ
ตัวใหญ่มาก
ตอนแรกมันก็ใหญ่แหละพอเจอน้องพี่ปุ๊บโคตรใหญ่เลย ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนแขนเขาจะเกาะไม่ค่อยอยู่แล้วนะหัวมัน
เอาไปดูเหรอ
เอาไปใหญ่เหรอ
มันจะหนีมันจะหนีไม่ออกไม่ออกไม่ออก
พี่ออกไปเขาจะหนี
จะเรียกเขาไปดู มันอันตรายมันกัดแล้วมันจะไม่ปล่อยนะ
ตัวหน้าเลยอ่ะ
เขาร้องเสียงไงเขาร้องเสียงไง
เมื่อกี้อัญญาตลกมากเลยเดี๋ยวเธอไปดูในไลฟ์นะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
บอกช้าๆลูกเดี๋ยวน้องหกล้ม
โอ้ยอ้วนกูเอ้ย
พาน้องมันโอ๊ยระวัง
จะอุ้มได้อุ้มได้
เอออยากให้น้องดูมาก
มาน้องดูเป็นเหรอ
อัญญางงว่าแบบดูอะไร
เจอไหมอัญญาเห็นไหม
เห็นเหรอ
อัญญาขึ้นไปดูอ้อแอสิลูก
เดี๋ยวไป
ระวังนะพี่
เอ้ยขนลุกอัญญาดูไหมคะแล้วอุ้มมา
นางไม่รู้ว่าเป็นอะไรนางไม่ยอมอุ้มนาง หัวไป
ดูสิ
พรุ่งนี้ผัดกะเพราดีไหมเอาผัดเดียว
โอ้โห
เสียงมันร้องยังไง
เห็นไหมคะเห็นไหมคะตัวอะไรอ่ะ
ไหนวาเห็นไหม
วาเห็นไหมตัวอะไรคะ
มันสายตาดี
ผัดกะเพราเผ็ดตุ๊กแก
ตัวใหญ่มาก
ถลกหนังเอามาเล่นดีกว่าพรุ่งนี้
เราจับไปขาย
บ้านเลขที่คนขอบ้านเลขที่
ไม่ได้ที่ไม่ให้พรุ่งนี้ฉันซื้อคนเดียว
โอ้ยหนวกหูลูก
ออนไลน์
แล้วไม่อยากเอาไปดูใกล้ๆ
อะไรนะ
แล้วมีกลัวหล่นนะแล้วมีเข้าไปในรังไหม
ตัวใหญ่
ไหม
มันมีเราอยากเอาไปข้างนอก
ไปสิไป
แอบขวา
ไปด้วยได้ไหม
หมดแล้วมั้งพี่
ไป
ไม่ได้กลัวไหมอ่ะ
มันมีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
39
แล้วจะเอาไปข้างนอกดู
เนี่ยดูตรงนี้ก็พอไหม ตรงนี้ไม่มีสัญญาณต้องเข้าบ้านก่อน
ตัวอะไร
มันมีไม่มีสัญญาณ
อันนี้ไปยืนให้นะให้นางยืน
หรือว่าที่นู่นอ่ะ